เจ้าเจ้าสมัยสมัยสมัยเราอ่ะ มาเอ้ย ไอ้เหี้ยสวยบักคัก นวลเลยอ่ะ ย่างมาใส่ปะเนี่ย เอาจังมาย่างสั้น
เอามันนี้บ่เป็นนี่ว่าเปล่าๆว่าเป็นเลย
บ่ ดูดน้ำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่หวานนะ
กางเกงก่อนนี่แหละ
<laughs> ดูดน้ำแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะ ดูดน้ำเซ็กซี่เซ็กซี่นะครับ อ้าว <laughs> โอ้ท่ากินน้ำนะครับผม
เอา อันร้ายแบบนี้มันเป็นร้านเฮายายมาเบิ่งบ่แม่นบ่เคยเห็นเลย แต่ว่าเฮ้ยบ่แม่นของเฮาหรอก
โมเมนต์เก่ามากสันนะ
บ่มี บ่มี กูตันบ่เคยมีจังซี่ บ่แม่น
นั่นดิซื้อเพิ่นไหม
ไปสั่งมา
ซื้อเพิ่น
สั่งมาจากร้านอื่นตัวเนี่ยสั่งเพิ่มตัวเนี่ย
ซื้อ กันที่ชา
เบิร์ดแล้ววะน้ำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันนับเป็นภาษาเขมรได้หรอ ไอ้ยภาษาเองก็ เต้นอีกแล้วนะอ้าว เต้นเซ็กซี่เซ็กซี่นะ
จะมาหล่อยผีบาทเต้นให้เพิ่นหลาย ไม่ได้กินข้าวนับ
นับ นับเป็นภาษาหน่ะแหม
ปีไปประมุยประไม
เออ เออ
ข่อยก็เลยหลงเลย
ยี่สิบสาม
ว่า
เออ
แค่นี้พ่อสี่นาทีอยู่เจ๊
เจ้าก็ไปจัดฉากให้ข่อยเฮ็ดคักๆเฮ็ดดีๆ
เออก็จัดฉากให้เรานี่นะ
เจ้าก็เห็นสีดีบ่ดีได้ออกไปดังออกทีวีจะเห็นกันด้วยกี่ให้ได้ออกทีวีดูดูเด้อเนี่ย
มา
เออ
เจ้านี่แหละจะได้ออกทีวีวันนี้ ถ่ายทางไปก็ทางนั้นมันมืด
บาดท้อหุ่นแม่ เอาใส่เกงสแลกยากดีใส่รองเท้าผ้าใบโอ้ย พอใส่รองเท้าอ่ะคัชชู
ไปหยอกกูเบาเคอรี่นั่นแล้ว
โอ้ยผู้บ่าวเคอรี่กับมิตรขารีบๆ
ไปไปหยอกกูเบาเคอรี่นั่นนะ
หยอกแค่อย่างแล้วสิปิวข้าวขน สิขนให้ท่านว่าขนขนซอย
ไปค้นไปไปค้นไป
กลุ่ม
<laughs> นับเนอะ
นะ
นับน้ำ
หนึ่งสองจะเอาเลย สาม ว่าเอาพญายซื้อแล้ว ซื้อแล้วว่าเอาเอออืมเออว่าเอาเออไปโลดเออเออ
<laughs>
สองพ่อใหญ่อันนั้นแหม่พ่อใหญ่ที่ไปซื้อน้ำเล้าแหม่ร้อยน้ำน้อย
แซ่บบ่
หวานอยู่ของเจ้าหวานเราให้น้อย
เจ้าก็ดูดไปแต่แซ่บแท้สำคัญนี่
แต่ของกินของอยู่เนาะกระดูดกินเป็นแซ่บตัว
บ่
ดูดบ่แซ่บเขาก็อยาก
ว่า ดูดก็ดูดน้ำมาแห้งซ้ำเหนียวดูดนี่นี่ซ้ำเหนียว
ซ้ำ คักก็นั่น
คักกว่าท่านบ่
จ้า
แอคท่าสวยๆหน่อยเร็ว
จ้าเอ จับมือแน่
พอแล้วพอแล้ว บ๊ายบาย